กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม ขานรับนโยบายขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ไทย สาขาแฟชั่นปลุกพลังอุตสาหกรรมเครื่องสำอางและความงาม เพิ่มทักษะองค์ความรู้ พัฒนาผลิตภัณฑ์ เชื่อมโยงอุตสาหกรรมแฟชั่น พร้อมดึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยสร้างแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เพื่อผลักดันสู่ตลาดสากลอย่างยั่งยืน ซึ่งคาดว่าสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
สอบถามเกี่ยวกับเรื่องนโยบายการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ตอนนี้มีกี่สาขาบ้างคะ
ค่ะเบื้องต้นนะคะ ซอฟต์พาวเวอร์แฟชั่นนะคะมีทั้งหมด สี่ สาขาหลักนะคะ สาขาที่หนึ่งเนี่ยเป็นสาขาเครื่องแต่งกายนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย สาขาที่สองเนี่ยเป็นสาขา craft หัตถอุตสาหกรรมนะคะ สาขาที่สามเป็นจิวเวลรี่เครื่องประดับและอัญมณีค่ะ และสาขาสุดท้ายก็คือตรงกับงานในวันนี้นะคะ คือสาขาเครื่องสำอางความงามของไทยค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากสอบถามเกี่ยวว่าแนวทางการยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการเรามีแนวทางอย่างไรบ้างคะ
ค่ะนโยบายของ Soft Power เนี่ยนโยบายหลักของเราอะนะคะต้องการให้มีการ reskill upskill นะคะให้สำหรับประชาชนที่สนใจทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นจะเป็นประชาชนนักเรียนนักศึกษานะคะที่สนใจที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองด้านแฟชั่นเนี่ยเข้ามาอบรมนะคะ เสริมสร้างศักยภาพตัวเองเนี่ยให้ให้มีความเขาเรียกว่า ทัดเทียมเท่ากับระดับสากลนะคะดึงศักยภาพของตัวเองออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นด้านแฟชั่นเนี่ยก็จะดึงศักยภาพด้านการออกแบบดีไซน์นะคะดีไซเนอร์หรือครบวงจรไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะตั้งแต่ผู้ประกอบการปราชญ์ นักปราชญ์ชุมชนต่างๆนะคะพยายามทำให้ครอบคลุมทุกด้านค่ะ
อ่าแล้วก็อยากสอบถามเกี่ยวว่าถ้าอยากติดตามเกี่ยวกับข่าวสารเรื่องการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ต้องไปที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
เพจหลักนะคะจะเข้าไปที่เพจ Facebook ของทักก้านะคะก็จะมี คอย อัปเดตข่าวสารต่างๆนะคะเกี่ยวกับการอบรมสัมมนานะคะให้สามารถเข้าสมัครได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างนะคะซึ่งของเราเนี่ยจะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะในส่วนของออนไลน์เนี่ยก็จะมีหลักสูตร e-learning ต่างๆนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยสิบหลักสูตร e-learning นะคะครอบคลุมทั้งสี่สาขาส่วนปีนี้นะคะแผนที่ดำเนินการเตรียมการไว้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสิบรายวิชาเลยนะคะซึ่งทุกคนที่สนใจนะคะสามารถเข้าไปเรียนได้ฟรีนะคะรวมถึงอย่างงานในวันนี้ค่ะเกี่ยวกับเครื่องสำอางและความงามของไทยอะค่ะก็ผู้ประกอบการแล้วก็คนบุคคลทั่วไปที่สนใจเนี่ยเข้ามาเรียนเนี่ยฟรีนะคะแล้วก็ จะได้ความรู้จากวิทยากรที่มีชื่อเสียงนะคะอย่างวันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะมีอินฟลูเอนเซอร์ดังนะอย่างคุณณัฐ วิสามณีนะคะก็จะเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำไอเดียต่างๆเกี่ยวกับ ความงามนะคะว่าคิดไอเดียยังไงนะคะว่าจะสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ความงามเนี่ยให้ตอบโจทย์คนไทยได้แล้วเราจะสามารถเอา ingredient ของไทยเนี่ยที่มีจุดเด่นนะคะของไทยเนี่ยมามามาเป็นจุดขายให้กับนานาชาติได้อย่างไรบ้างค่ะ
แล้วแล้วแบบที่เด่นเด่น ด้านไหนครับเครื่องสำอางไทยที่
ค่ะ
ต่างชาติถูกใจคือ
อ่าจริง
ประเภทไหน
ค่ะเครื่องสำอางไทยเนี่ยจริงๆต่างชาติชอบเนาะอย่างผู้ประกอบการที่มาในวันนี้ค่ะก็บอกว่าในกลุ่มของ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยก็เป็นตลาดที่สำคัญแล้วก็กลุ่มของตะวันออกกลางเนี่ยก็สำคัญ ชอบผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางแล้วก็ wellness ของไทยเป็นอย่างมากนะคะถ้ายกตัวอย่างแบรนด์ใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นแบรนด์ปันปุริเนาะที่ที่เป็น โมเดลต้นแบบให้เราได้นะคะที่ว่าเอา ingredient ของไทยแล้วก็ความงามแบบไทยเนี่ยใส่ลงไปในผลิตภัณฑ์ความงามแล้วก็ wellness เนี่ยทำให้เกิดจุดเด่นขึ้นมาได้นะคะแล้วสิ่งสำคัญที่อยากให้คำนึงถึงนะคะก็คือเรื่องความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานต่างๆนะคะเราจะทำให้เราเนี่ยสามารถทัดเทียมกับ นานาชาติแล้วก็ระดับสากลได้ด้วยนะคะ
ในฝั่งของผู้บริโภคนะคะอยากจะพูดให้ผู้บริโภคมั่นใจในเครื่องสำอางไทย
อ่าต้องบอกว่า ingredient ไทยนะคะไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะของเราเนี่ยตั้งแต่สมุนไพรไทย ดอกไม้ไทย พืชต่างๆของเราเนี่ยสามเขาเรียกว่ามีมีจุดเด่นตั้งแต่ หัวจรดเท้าเออเนาะน้ำมันมะกอกต่างๆเนี่ยจริงๆก็เป็นจุดเด่นแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจในผลิตภัณฑ์ไทยนะคะช่วยกันส่งเสริมสินค้าไทยนะคะทำให้ เศรษฐกิจเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นด้วยเนาะแล้วก็อย่างการอบรมในวันนี้ค่ะเราก็จะเพิ่มในเรื่องของมาตรฐานการกฎหมายต่างๆมาตรฐานของสินค้าต่างๆนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ช่วยกันผลิตสินค้าของไทยเนี่ยให้ได้มาตรฐานแล้วก็ทัดเทียมระดับสากลได้นะคะแล้วก็มาช่วยกันใช้เยอะๆนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
ได้ค่ะ